สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้จะมาพูดถึงปรากฏการณ์นะคะ ครั้งสำคัญของท้องฟ้าเรานั่นก็คือปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญนั่นเองค่ะ ซึ่งดาวพระจันทร์จะโคจรเป็นราชาโชค เกิดเป็นพระจันทร์เพ็ญนะคะ ซึ่งการเกิดเพ็ญในครั้งนี้เกิดขึ้นที่ราศีพิจิกค่ะ และข่าวดีสำหรับทุกๆลัคนาราศีนั่นก็คือพระจันทร์ได้มีการโคจรสลับเรือนกับดาวพระอังคารนั่นเองนะคะ เกิดเป็นอนุเกษตรสลับเรือนค่ะ ซึ่งดาวพระจันทร์และดาวพระอังคาร ก็ถือว่าเป็นดาวของความมีเสน่ห์เมตตามหานิยม และสองดาวนี้ก็จะให้ผลที่ดีในเรื่องของการเงินการทอง ความมั่งคั่งด้วยนั่นเองค่ะ เรามาเช็คกันเลยนะคะว่าในแต่ละลัคนาราศี และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ดาวพระจันทร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของดวงชะตาค่ะ ในวันที่ 3 มิถุนายน ปี 2566 ดาวพระจันทร์ดวงนี้ได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีพิจิก ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคค่ะ ซึ่งการมาที่ราศีพิจิกนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดาวพระจันทร์มาทับเนื้อทับตัวคุณพอดิบพอดี มาอยู่ในเรือนตนุนั่นเองนะคะ และในราศีพิจิกนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านเรือนของดาวพระอังคารนั่นเองค่ะ เมื่อเราพิจารณาไปถึงดาวพระอังคารก็จะพบว่าดาวพระอังคารในขณะนี้ก็โคจรอยู่ที่ราศีกรกฎอยู่ที่เรือนสุภะของดวงชะตา และในราศีกรกฎเรือนสุภะนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านของดาวพระจันทร์ค่ะ ดังนั้นดาวพระจันทร์และดาวพระอังคารมีการโคจรสลับเรือน ตามหลักโหราศาสตร์ก็จะเรียกว่าเป็นอนุเกษตรสลับเรือน ส่งผลทำให้ทั้งดาวพระจันทร์และดาวพระอังคารมีความเข้มแข็ง มีความแข็งแรงและมีกำลังมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ดาวพระอังคารที่อยู่ในราศีกรกฎที่อยู่ในเรือนสุภะนี้ก็ได้ร่วมกันกับดาวพระศุกร์ด้วยนะคะ ซึ่งศุกร์กับอังคารก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะ ส่งผลดีส่งผลโดดเด่นเช่นกันค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีความโดดเด่นในเรื่องของชื่อเสียง ในเรื่องของงาน ในเรื่องของความสามารถ คุณจะมีชื่อมีเสียงมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ในธุรกิจใดหรือวงการในสายงานใด จะมีผู้คนรู้จักคุณมากขึ้นนะคะ connection จะกว้างมากขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ในงานของคุณนะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้เกี่ยวข้องกับทางไกล อาจจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องเดินทางไปอบรมไปสัมมนาไปดูไซต์งานต่างๆ ไปพบปะลูกค้าหรือไปดำเนินเรื่องเกี่ยวกับเอกสารสัญญาต่างๆ ทางไกล หรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงที่จะมีคนที่อยู่ทางไกล เข้ามาติดต่อกับคุณ เข้ามาเยี่ยมเยียนคุณ หรือเป็นช่วงที่เพื่อนเก่าที่เขาอยู่ทางไกลไม่ได้เจอกันนาน ได้มาพบปะ ได้มาพบเจอ ได้มาพูดคุยกัน ในลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น ดาวพระจันทร์และดาวพระอังคารเป็นดาวคู่เสน่ห์ เป็นดาวคู่เมตตามหานิยมค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะไปที่ไหนทำอะไร ผู้คนก็จะรักใคร่เมตตาเอ็นดูคุณ ผู้คนก็จะให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็จะมีน้ำจิตน้ำใจที่ดีต่อคุณคอยผลักดัน คอยส่งเสริม support คุณนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกไม่ได้มีเสน่ห์แค่เพียงในเรื่องของการงานนะ ยังมีเสน่ห์เนื้อหอมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วย เพศตรงข้ามจะเข้าหาคุณเยอะขึ้น ถ้าคุณยังโสดนะคะ จะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบ มีเกณฑ์ที่จะได้คนใกล้ตัวเป็นแฟน มีเกณฑ์ที่จะได้คนที่เคยคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้ว มาเป็นแฟนมาเป็นคู่รัก ลักษณะนี้เกิดขึ้นได้ค่ะ ส่วนท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว ก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกและคู่นั้นมีกิจกรรมทำร่วมกันบ่อยขึ้น ได้ไปไหนมาไหนร่วมกัน ตัวติดกัน ทำธุระปะปังก็ไปด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ชาวพิจิกจะมีโชคจากการเดินทางค่ะ จะมีโชคจากการทำงานค่ะ เพราะดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและดาวเจ้าเรือนวินาศ วินาศหมายถึงทางไกล ปัตตนิหมายถึงคู่หุ้นส่วน การทำงานการลงนามการเซ็นสัญญา ปัตตนิหมายถึงคนรักคู่รักก็ได้นะคะ หรือเพศตรงข้ามก็ได้ ในระยะนี้ที่มาร่วมกันกับดาวพระอังคารดาวประจำตัวของคุณ และก็มาร่วมกันที่เรือนสุภะเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากทางไกล ได้โชคจากการเดินทาง ใครที่เดินทางในระยะนี้นำตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง มาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ รวมไปถึงการทำงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานกับเพศตรงข้าม มีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานกับผู้คน เป็นทีม เป็นกลุ่ม เป็นกรุ๊ปนะคะ หรืออาจจะได้ทำงานร่วมกันแบบมีหุ้นส่วนนะคะ ร่วมหุ้นกันลงทุนร่วมกันกับเพื่อนหรือญาติ หรือลงทุนร่วมกันกับแฟน ลักษณะนี้มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ค่ะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องระมัดระวังนะคะ นั่นก็คือเรื่องของคนค่ะ คนยังถือว่าเป็นอุปสรรคหลักในการทำงานของชาวพิจิกนะคะ อาจจะมีคนพูดถึงคุณในทิศทางที่ไม่ดี อาจจะมีคนใส่ร้ายป้ายสีหรือกล่าวหาอะไรบางอย่างมาที่คุณนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังคนอิจฉา คนริษยา คนติฉินนินทา มันหลายประเด็นนะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกที่จะเกิดอุปสรรคต่อคุณ แต่โดยภาพรวมแล้วสมัยมองว่าหลักๆมาจากเรื่องของคน คนที่คิดไม่ดีต่อคุณเขาจะมาทำให้คุณเดือดร้อนนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ คนที่คิดไม่ดีนั้นมีจำนวนไม่เยอะค่ะ และชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นก็สามารถที่จะเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่คุณถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกกลั่นแกล้งไปได้อย่างราบรื่นแน่นอน ดาวพระจันทร์มาเป็นเพนที่เรือนตนุครั้งนี้ตัวเองจะมีโชคมีลาภนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องกับตัวเอง อย่างเช่นอายุ วันเดือนปีเกิด เลขที่บ้าน เบอร์โทรศัพท์ เลขบัตรประจำตัวประชาชนแบบนี้ค่ะ เลขของตัวคุณเองจะนำโชคนำลาภมาสู่ตัวคุณค่ะ ท่านใดที่มีโอกาสนะคะ อยากจะแนะนำให้ทำบุญค่ะ อย่างเช่นการทำบุญถวายสังฆทานปล่อยนกปล่อยปลา แต่ถ้าการทำบุญนะคะ ก็อยากจะแนะนำว่าให้ทำลงท้ายด้วยเลข 15 เพราะเลข 15 นั้นถือว่าเป็นเลขกำลังของดาวพระจันทร์นั่นเองค่ะ การทำบุญอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือการทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ การที่เรากตัญญูรู้คุณท่านก็จะเป็นการเสริมความเป็นสิริมงคล เสริมบารมีให้กับตัวเราเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ